สวัสดีครับผมตลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดอยุธยานะครับก็จะพาทุกคนนะครับมาเดินถนนคนเดินนะครับตลาดคลองถมวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับผมตลาดแกรนด์อยุธยานะครับนี่นะฮะผมมาเจอร้านนี้นะครับผมเป็นร้านไก่กรอบเกาหลีนะครับผมนี่นะครับอ่าน่าสนใจมากๆเดี๋ยวเราไปสอบถามนะครับทางร้านนะครับว่าขายยังไงนะครับผมน้องสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ร้านซิเก้นไก่กรอบเกาหลีค่ะ
ครับผมน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อโซจูค่ะอายุ
น้องโซจู
ค่ะอายุยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
อายุยี่สิบเอ็ดปีโอ้โหวัยรุ่นทำมาหากินอีกแล้วนะครับ
ใช่
อ่าตัวที่กำลังทำอยู่ตัวนี้เป็นอะไรฮะตัวนี้
เป็นสะโพกไก่ค่ะ
ครับ
อันนี้จะขายชิ้นละสิบบาทค่ะ
นี่ ชิ้นละสิบบาท
นี่เราก็ใส่ซอสเกาหลีค่ะ
อืมที่ร้านเรามีอะไรบ้างครับ
มีไก่คาราเกะ แล้วก็มีปีกไก่ มีน่องไก่ แล้วก็มีหนังไก่ค่ะแต่ว่าหนังไก่ยังไม่ทอดเลย
อ๋อ ครับผมนี่ครับ
ชิ้นละสิบบาทนี่ค่ะ อร่อยนะคะ
ชิ้นละสิบบาทนะครับโอ้โหขายตลาดไหนบ้างครับน้อง
มีตลาดประจำที่โอโซนวันค่ะ แล้วก็โกสุมรวมใจสองตลาด แล้วก็มีวันจันทร์ขายที่เซียรังสิตด้วยค่ะ
โอ้
ใช่ครับ
ไปถึงเชียงรังสิตเลยนะครับ
ใช่ครับ ส่วนวันอังคารพุธพฤหัสก็ขายที่ราชมงคลค่ะมธัญบุรีครับ
โอ้ไปหลายที่นะครับ
<laughs>
นี่นะครับชิ้นละสิบบาทนะครับทุกคน
อ่า
ครับอืมน่ากินมากนะครับซอสที่ร้านเราจะมีกี่อย่างนะครับ
เป็นซอสตัวเดียวเลยค่ะ เป็นซอสเกาหลีค่ะ
ซอสตัวเดียวเลยเนาะซอสเกาหลีนะครับอืม
ค้าก็เยอะอยู่ค่ะขายได้เรื่อยๆค่ะ
เรื่อยๆเนาะอ่านะครับนี่ตัวที่เอาลงกระทะเป็นอะไรครับตัวนี้
หรือว่าไม่ เป็นสะโพกไก่ค่ะ
เป็นสะโพกไก่นะ
ค่ะ
ตัวนี้เราหมักมาเรียบร้อยแล้วเนาะ
ง่ายๆนะ ได้ค่ะทอดไก่ง่ายๆเลยค่ะแต่ว่า
ขายมากี่ปีแล้วครับ
ขายมาจะเข้าปีที่ห้าแล้วค่ะ
ปีที่ห้าแล้วเนาะอ๋อวัยรุ่นทำกินนะครับทุกคนนี่นะฮะตัวอย่างวัยรุ่นยุคใหม่ก็ตลาดแกรนนะอยุธยาเราก็จะขายอยู่จุดนี้ประจำเลยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ เป็นล็อกประจำเลยค่ะ
เป็นล็อกประจำเลยนะครับ
อ่า
อืมนี่นะครับน้องโชจูนะครับตัวนี้เราใช้เวลาทอดนานไหมครับตัวนี้
ประมาณยี่สิบนาทีค่ะ
ประมาณยี่สิบนาทีนะครับอืม
ได้ค่ะโอ้ยสักครู่นะคะปลายังไม่เอาขึ้นเลย ได้ค่ะ ได้ค่ะ นะคะ ได้ค่ะโรยต้นหอมงาไหมจ๊ะ
นะครับ ซื้อง่ายขายคล่องนะครับผมไก่กรอบเกาหลี
เดี๋ยวนะคะหาป้ายก่อน ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ โรยต้นหอมงาไหมคะ
อ่านะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับผมขวัญใจนะครับ
ดูนะคะ
ตลาดเกรนอยุธยานะฮะ
ดูก่อนนะคะ
วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับผมตลาดคลองถมนะครับ ตัวเป็นไก่ กรอบเกาหลีนี่คือเป็นสูตรหรือว่าเป็นแฟรนไชส์ที่เราซื้อมาฮะตัวนี้
เป็นต้นตำรับเลยค่ะ
ครับสูตรคิดเองเลยนะครับโอ้สุดยอดมากนะครับอายุแค่นี้นะคิดสูตรทอดไก่เองนะครับ
ไม่ได้ ใช่ อ่า
สุดยอดมาก
แอบกระซิบนะคะ นี่อาจจะเป็นอายุน้อยร้อยล้านก็ได้นะคะเพราะน้องเพิ่งอายุแค่ยี่สิบเอ็ดเองนะคะทุกคนค่ะ
ครับ ตอนที่เราเริ่มคิดสูตรตอนนั้นอายุเท่าไหร่
อ่าเป็นสูตรของพีอะค่ะหนูไม่ได้คิดเองค่ะก็มาขายของเขา
อ๋อ แต่ก็คือ
ปรับ
คิดเองเอานะครับเอามาปรับนะ
อ่ามาปรับ
ทำขายเนาะนี่นะครับ ใช้เวลาทอดประมาณยี่สิบห้านาทีนะครับผม
ทอดเสร็จแล้วค่ะ เอาขึ้นพักไว้ก่อนให้มัน สะเด็ดน้ำมันแล้วก็ค่อยมาคลุกอะค่ะ
อ๋อต้องให้สะเด็ดน้ำมันก่อนค่อยเอามาคลุกนะ
ใช่
ครับผมนี่ฮะ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับทุกคนโอ้ทอดได้สีสวยมากนะครับ
แล้วแล้วก็ใส่ซอสคลุกค่ะ
อืม ทีนี้เรากะเอาเลยใช่ไหมครับตัวเนี้ย
ใช่ค่ะ
โอ้โหนะครับขายดีมากนะครับทุกคนนะฮะลูกค้าประจำเพียบนะครับถ้าเป็นอย่างวันเสาร์วันอาทิตย์อย่างเงี้ยที่อยุธยาเราลงมาเยอะไหมครับไก่
อ๋อเยอะอยู่ค่ะประมาณห้าหกสิบกิโลค่ะ
ห้าหกสิบกิโลนะครับ
ว้ายดวง
โอเคครับเสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะครับทุกคน
ชิ้นละสิบบาทค่ะร้อนๆเลยค่ะ ตลาดแกนอยุธยาค่ะเสาร์อาทิตย์ มีทุกอาทิตย์เลยค่ะ มาทุกอาทิตย์เลย
อ่านี่นะครับทุกคนนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับเป็นสะโพกนะครับสิบบาทนะฮะแล้วก็เป็นน่องนะครับสิบบาท ตัวนี้เป็นปีกกลางนะครับปีกกลางเท่าไหร่ครับ
สิบบาทเหมือนกันค่ะ
อันนี้ก็สิบบาทนะครับตัวนี้ก็เป็น อันนี้เป็นอะไรครับตัวนี้
เป็นไก่คาราเกะค่ะ
ไก่คาราเกะนะครับมีไซส์
S M L
S M L นะฮะราคาก็ตามป้ายเลยนะครับแล้วก็เขาจะมีเป็นหนังไก่ด้วยนะครับคือยังไม่ได้ลงโทษเนาะ
ไก่ยังไม่เข้า
ครับผม อ่า โอเคครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับผมที่ตลาดแกรนด์อยุธยาวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับผมเวลาห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะฮะก็มาอุดหนุนได้นะครับอ่าสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับน้อง โซจูมากๆนะครับผมมีอะไรจะฝากให้ลูกค้ามาเที่ยวนะฮะตลาดที่นี่นะครับแล้วก็มาอุดหนุนที่ร้านเรานะครับ
ก็เรียนเชิญ ทุกคนนะคะมาตลาดแกนอยุธยาค่ะร้านเราก็ตั้งอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงข้างออฟฟิศเลยค่ะติดกับห้องน้ำเลยค่ะ
ครับผม
อ่า
อ่าวันนี้ต้องขอบคุณน้องมากๆนะครับผมอ่าครับผมนี่ฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็มาอุดหนุนได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับตลอดถ่ายคลิปต้องขอบคุณที่ติดตามคลิปเราจนจบนะฮะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ